อัปเดตกันดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าลิซ่านั้นจะอยู่ที่ลอสแองเจลิสหรือว่า LA เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าลิซ่าจะเข้าร่วม Golden Globe และไม่ใช่การเข้าร่วมธรรมดา แต่เป็นการเข้าร่วมในฐานะของผู้ประกาศรางวัลหนึ่งในผู้ประกาศรางวัลของงานในปีนี้ด้วย โคตรจะเลิศแล้วก็โคตรจะตัวแม่เลย ล่าสุดเจอแล้วนะครับลิซ่าอยู่ที่ LA ไม่ได้อยู่แบบธรรมดาด้วยกำลังขับรถแบบรถหรูเลย ใบหน้าสวยน่ารักมุมิ ตอนแรกรูปที่เห็นก็คือเห็นแค่หน้าของลิซ่าโอ้โหน่ารักตะมุตะมิหน้ากลมป๊อกเลยนะครับ แต่พอซูมลงมาปุ๊บ เจอรถที่โอ้โหนี่แหละตัวแม่ของความเร็วความซิ่ง สาวสปีดี้เข้ามาเองเลย มีการเปิดเผยออกมาด้วยนะว่าลิซ่านั้นกำลังขับรถของตัวเองอยู่ในลอสแองเจลิสเป็นรถของ FERRARI นะ FERRARI Roma Spider เบาๆเนาะๆเริ่มต้นที่ 26 ล้านเท่านั้นเอง ขับแบบโฉบเฉี่ยวตัวแม่ความเร็วความซิ่งไปเลยนะครับ ตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่ LA แล้ว ไม่ต้องลุ้นว่าน้องจะไปเมื่อไหร่ลิซ่าอยู่ LA เรียบร้อย เป็นปี 2026 ที่ลิลลี่คาดไม่ถึง ไม่ถึงแล้วไม่ถึงอีก เพราะว่าลิซ่านั้นเสิร์ฟให้เกินกว่าที่ลิลลี่ขอเอาไว้จริงๆ แค่เข้าร่วมลิลลี่ก็โอเคแฮปปี้แล้ว แต่ว่าลิซ่าเสิร์ฟหนักยิ่งกว่านั้น ไปเป็นผู้ประกาศรางวัลไปเลยนะครับ ตอนนี้คืออิ่ม ดีใจตื่นเต้นมาก เชิดอย่างเดียวลิลลี่เชิดเรียกไม่หันแล้วตอนนี้เพราะว่าเรามันเชิดเรามันชูคอได้แบบสมฐานะสมเกียรติของแฟนคลับลิซ่า เอาเป็นว่ามาเราดูกันดีกว่าว่าลิซ่าจะมาเสิร์ฟโมเมนต์ต่อจากนี้ยังไง จะมาลง IG ลงคลิปสตอรี่อะไรหรือเปล่าไหม